ข้อ 9 สมัยที่ 66 วงเล็บกไก่ การที่บริษัทเชียร์จำกัดผู้ส่งของแจ้งยกเลิกการส่งสินค้าชุดอาหาร เป็นการใช้สิทธิตามพรบการรับขนของทางทะเล พ.ศ. 2534 มาตรา 36 ที่บัญญัติว่า ในระหว่างที่ของอยู่ในความดูแลของผู้ขนส่ง ผู้ส่งของจะสั่งให้ผู้ขนส่งงดการส่งของนั้นไปหรือส่งกลับคืนมาก็ได้ ในกรณีเช่นนี้ ผู้ขนส่งมีสิทธิ์ได้รับค่าใช้จ่ายที่ได้เสียไป เพื่อจัดการในการขนส่ง ดังนั้น บริษัทเชียร์จำกัดผู้ส่งของ จึงมีสิทธิ์แจ้งยกเลิกการขนส่งสินค้าชุดอาหาร โดยไม่ถือว่าเป็นผู้ผิดสัญญา และบริษัทไลน์จำกัด ผู้ขนส่งมีสิทธิ์ที่จะได้รับค่าใช้จ่ายที่ได้เสียไป เพื่อจัดการในการขนส่งนั้น ไม่ชอบที่จะเรียกร้องค่าเสียหายด้วยเหตุการผิดสัญญารับขนของทางทะเล ตามที่บริษัทไลน์จำกัดกล่าวอ้าง บริษัทเอเชียจำกัดจึงไม่ต้องรับผิดชดใช้ค่าเสียหายให้แก่บริษัทไลน์จำกัด วงเล็บขอไข่ การส่งสินค้าแบบ FCL/FCL ผู้ส่งของมีหน้าที่รับตู้สินค้าจากผู้ขนส่งไปบรรจุสินค้าเอง แล้วนำตู้สินค้าไปมอบให้ผู้ขนส่งที่ท่าเรือต้นทาง และเมื่อสินค้าที่ขนส่งไปถึงท่าเรือปลายทาง ผู้ซื้อหรือผู้รับตราส่ง มีหน้าที่ไปรับตู้สินค้าที่สถานีตรวจปล่อยสินค้า แล้วนำไปเปิดที่ที่ทำการของผู้ซื้อหรือผู้รับตราส่ง ดังนั้น เมื่อสินค้าโคมไฟระย้าแตกหักเสียหาย เนื่องจากการจัดเรียงสินค้าไม่เหมาะสม ทำให้สินค้ากดทับกันได้รับความเสียหาย ถือว่าเหตุแห่งการเสียหายของสินค้าเกิดจากความผิดของบริษัทเอเชียจำกัด ผู้ส่งของ ซึ่งเป็นผู้บรรจุสินค้าเข้าตู้สินค้าเอง เป็นกรณีที่ผู้ขนส่งไม่ต้องรับผิดเพื่อการเสียหายของสินค้าโคมไฟระย้า ตามพรบการรับขนของทางทะเล พ.ศ. 2534 มาตรา 52 อนุ 9 บริษัทไลน์จำกัด จึงไม่ต้องรับผิดชดใช้ค่าเสียหายให้แก่บริษัทเอกมลจำกัด ข้อ 9 สมัยที่ 67 บริษัทเรือไทยจำกัดเป็นผู้ทำสัญญารับขนของทางทะเลกับบริษัทกุ้งไทยจำกัดผู้ส่งของ จึงเป็นผู้ขนส่งตามพรบการรับขนของทางทะเล พ.ศ. 2534 มาตรา 3 เมื่อสินค้าที่รับขนไปถึงปลายทางล่าช้ากว่ากำหนด ผู้ขนส่งจึงต้องรับผิดในความเสียหายอันเกิดจากการส่งมอบชักช้า แม้เหตุแห่งการส่งมอบชักช้าจะได้เกิดในช่วงที่ได้รับมอบหมายให้ผู้ขนส่งอื่นทำการขนส่งสินค้าที่ตนรับขน ตามมาตรา 39 วรรค 1 ประกอบมาตรา 3 บริษัทชิปจำกัดได้รับมอบหมายจากผู้ขนส่งให้ทำการขนส่งของตามสัญญารับขนของทางทะเล จึงเป็นผู้ขนส่งอื่นตามพรบการรับขนของทางทะเล พ.ศ. 2534 มาตรา 3 และเมื่อเหตุแห่งการส่งมอบสินค้าชักช้าเกิดขึ้นในช่วงการขนส่งที่ผู้ขนส่งอื่นได้รับมอบหมาย ผู้ขนส่งอื่นจึงต้องรับผิดในความเสียหายอันเกิดจากการส่งมอบชักช้านั้น ตามมาตรา 39 วรรค 1 ประกอบมาตรา 44 และเมื่อผู้ขนส่งและผู้ขนส่งอื่นต้องรับผิดในกรณีความเสียหายเดียวกันเช่นนี้ บริษัทเรือไทยจำกัดผู้ขนส่งและบริษัททิพย์จำกัดผู้ขนส่งอื่นต้องร่วมรับผิดอย่างลูกหนี้ร่วมกันตามมาตรา 45 บริษัทกุ้งไทยจำกัดผู้ส่งของเป็นผู้ทำสัญญารับขนของทางทะเลกับบริษัทเรือไทยจำกัดผู้ขนส่งเป็นคู่สัญญา จึงมีสิทธิฟ้องเรียกค่าเสียหายอันเป็นผลจากการส่งมอบชักช้า ซึ่งผู้ขนส่งและผู้ขนส่งอื่นต้องรับผิดเพื่อความเสียหายนั้น ตามพรบการรับขนของทางทะเล พ.ศ. 2534 มาตรา 3 ประกอบมาตรา 39 วรรค 1 การส่งสินค้าล่าช้ากว่ากำหนดทำให้สินค้าเสื่อมคุณภาพ เป็นกรณีที่ผู้ขนส่งต้องรับผิดทั้งในกรณีสินค้าที่ขนส่งเสียหาย และในกรณีส่งมอบชักช้า โดยมีหน่วยการขนส่งเดียวกัน เป็นมูลแห่งความรับผิด ซึ่งพรบการรับขนของทางทะเล พ.ศ. 2534 มาตรา 58 วรรค 4 ให้จำกัดความรับผิดของผู้ขนส่งไว้ไม่เกินจำนวนที่กำหนดในกรณีของที่ขนส่งเสียหายตามมาตรา 58 วรรค 1 กล่าวคือ 10,000 บาท ต่อ 1 หน่วยการขนส่ง สินค้าอาหารกุ้งบรรจุในถุงจำนวน 2,000 ถุง เท่ากับ 2,000 หน่วยการขนส่ง ซึ่งผู้ขนส่งสามารถจำกัดความรับผิดได้ไม่เกิน 2 ล้านบาท ค่าเสียหาย 200,000 บาท จึงอยู่ในวงเงินจำกัดความรับผิดของผู้ขนส่ง อีกทั้งไม่เกินราคาสินค้าที่เสียหาย บริษัทเรือไทยจำกัดผู้ขนส่งและบริษัทชิปจำกัดผู้ขนส่งอื่น ต้องร่วมรับผิดค่าเสียหายต่อบริษัทกุ้งไทยจำกัด เป็นเงินจำนวน 200,000 บาท ข้อ 9 สมัยที่ 68 บริษัทเสรีจำกัดเป็นผู้รับตราส่ง มีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องให้บริษัทซีเวย์จำกัดผู้ขนส่งและผู้ขนส่งอื่น รับผิดในความเสียหายของเชอรี่ที่ขนส่ง แม้จะไม่คู่สัญญาในสัญญารับขนตามพรบรับขนของทางทะเล พ.ศ. 2534 มาตรา 26 เหตุแห่งความเสียหายของเชอรี่ทั้ง 15 ลัง เกิดขึ้นในระหว่างที่อยู่ในความดูแลของผู้ขนส่ง ผู้ขนส่งจึงต้องรับผิดในความเสียหายของเชอรี่ ตามพรบการรับขนของทางทะเล พ.ศ. 2534 มาตรา 39 เว้นแต่จะมีเหตุที่ทำให้ผู้ขนส่งไม่ต้องรับผิด ตามปัญหา เชอรี่ 10 ลังเน่าเสีย เนื่องจากถูกตัวหนอนที่ฝังมาในเชอรี่กัดกิน ความเสียหายดังกล่าวจึงเกิดขึ้นหรือเป็นผลมาจากสภาพแห่งของนั่นเอง ซึ่งเป็นข้อยกเว้นให้ผู้ขนส่งไม่ต้องรับผิดตามมาตรา 52 อนุ 10 ผู้ขนส่งจึงไม่ต้องรับผิดเพื่อความเสียหายของเชอรี่ 10 ลังอีก ส่วนเชอรี่ 5 ลังที่คนงานของบริษัทขนถ่ายสินค้าที่บริษัททั่งเสงจำกัด ตัวแทนของบริษัทซีเวย์จำกัด ว่าจ้างมา ได้ขนถ่ายสินค้าด้วยความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง ทำให้เชอรี่ตกลงมาจากปั้นจั่นเสียหายทั้ง 5 ลัง ถือว่าผู้ขนถ่ายสินค้าดังกล่าวอยู่ในฐานะเป็นตัวแทนของผู้ขนส่งในการขนถ่ายสินค้า ผู้ขนส่งจึงต้องรับผิดในความเสียหายดังกล่าว กรณีไม่เข้าข้อยกเว้นตามมาตรา 52 อนุ 13 ที่ผู้ขนส่งจะไม่ต้องรับผิด และเนื่องจากความเสียหายเกิดจากความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงของตัวแทนผู้ขนส่งในการขนถ่ายสินค้า ทำให้เชอรี่ตกลงมาจากปั้นจั่นเสียหาย ความเสียหายที่เกิดขึ้นจึงเป็นผลจากการที่ผู้ขนส่งหรือตัวแทนเป็นผู้กระทำโดยละเลยหรือไม่เอาใจใส่ ทั้งที่รู้ว่าความเสียหายนั้นอาจเกิดขึ้นได้ตามมาตรา 60 อนุ 1 ผู้ขนส่งจึงไม่อาจยกข้อจำกัดความรับผิดของผู้ขนส่งตามมาตรา 58 ขึ้นอ้างได้ บริษัทซีเวย์จำกัดผู้ขนส่งจึงต้องรับผิดในความเสียหายของเชอรี่ 5 ลัง ราคาลังละ 12,000 บาท ตามที่บริษัทเสรีจำกัดเรียกร้อง บริษัททั่งเสงจำกัดผู้ที่ว่าจ้างให้บริษัทขนถ่ายเชอรี่ขึ้นจากเรือผู้ขนส่ง ไม่ใช่คู่สัญญาในสัญญารับขนของทางทะเล เป็นเพียงตัวแทนของบริษัทซีเวย์จำกัดผู้ขนส่ง ที่ได้รับมอบหมายให้เป็นตัวแทนในการดำเนินงานอันเกี่ยวกับธุรกิจ เนื่องจากการรับขนของทางทะเลเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ขนส่งหรือผู้ขนส่งอื่น ตามพระราชบัญญัติการรับขนของทางทะเล พ.ศ. 2534 มาตรา 3 จึงไม่ต้องรับผิดต่อบริษัทเสรีจำกัด บริษัทเสรีจำกัดมีสิทธิเรียกร้องให้บริษัทซีเวย์จำกัดชดใช้ค่าเสียหายรวมเป็นเงิน 60,000 บาท แต่ไม่มีสิทธิเรียกร้องให้บริษัททั่งเสงจำกัดรับผิด ข้อ 9 สมัยที่ 69 การที่บริษัท M จำกัดห่อหุ้มเครื่องจักรด้วยพลาสติกบรรจุใส่ลังไม้ ตอกตะปูมิดชิด อันเป็นการบรรจุหีบห่อมั่นคงแข็งแรงเหมาะสมกับสภาพของสินค้า และที่ไม่ได้บรรทุกในตู้คอนเทนเนอร์ เนื่องจากเครื่องจักรมีขนาดใหญ่ ไม่สามารถบรรทุกในตู้คอนเทนเนอร์ได้ จึงไม่ใช่กรณีที่ผู้ส่งของบรรจุหีบห่อไม่ดี หรือไม่เหมาะสมกับสภาพแห่งของ อันจะถือว่าเป็นความเสียหายที่เกิดขึ้นจากความผิดของผู้ส่งของ ซึ่งผู้ขนส่งจะได้รับยกเว้นความรับผิดตามพรบการรับขนของทางทะเล พ.ศ. 2534 มาตรา 52 อนุ 9 ผู้ขนส่งมีสิทธิ์บรรทุกสินค้าบนปากระวางเรือได้ หากตกลงกับผู้ส่งของตามพรบการรับขนของทางทะเล พ.ศ. 2534 มาตรา 11 อย่างไรก็ตาม แม้บริษัทซีพอร์ตจำกัดผู้ขนส่งมีข้อตกลงกับบริษัท M จำกัดผู้ส่งของ โดยระบุไว้ในใบตราส่ง ให้ผู้ขนส่งมีสิทธิ์ที่จะบรรทุกสินค้าบนปากระวางเรือได้ แต่เมื่อขนส่งทราบดีว่าการบรรทุกสินค้าบนปากระวางในสภาพเช่นนี้ มีความเสี่ยงสูงที่เครื่องจักรจะเกิดความเสียหายได้ง่าย ผู้ขนส่งจึงควรให้ข้อมูลเรื่องความเสี่ยง และสอบถามผู้ส่งของให้ชัดแจ้งว่า ยังให้วางเครื่องจักรบนปากระวาง หรือจะให้วางใต้ระวาง โดยเสียค่าระวางเพิ่ม จึงถือได้ว่าผู้ขนส่งไม่ได้กระทำการทั้งปวงเท่าที่เป็นธรรม และสมควรจะต้องกระทำสำหรับผู้ประกอบวิชาชีพรับขนของทางทะเล ในการจัดระวางบรรทุกให้เหมาะสม และปลอดภัยตามสภาพของสินค้าที่ตนรับขนส่ง ตามมาตรา 8 อนุ 3 ผู้ขนส่งจึงต้องรับผิดในความเสียหายของเครื่องจักรต่อผู้รับตราส่ง ตามมาตรา 26 และมาตรา 39 และไม่อาจอ้างข้อยกเว้นความรับผิดตามมาตรา 52 อนุ 13 ความเสียหายของเครื่องจักรเป็นเงิน 200,000 บาท แต่ตามพรบการรับขนของทางทะเล พ.ศ. 2534 มาตรา 58 วรรค 1 บัญญัติให้จำกัดความรับผิดของผู้ขนส่งไว้เพียง 10,000 บาทต่อ 1 หน่วยการขนส่ง หรือกิโลกรัมละ 30 บาทต่อน้ำหนักสุทธิแห่งของนั้น แล้วแต่เงินจำนวนใดจะมากกว่า เครื่องจักรมี 1 หน่วยการขนส่งมีน้ำหนักสุทธิ 1,000 กิโลกรัม ความรับผิดของผู้ขนส่งต้องคำนวณตามน้ำหนักของสินค้า เพราะมีจำนวนมากกว่า คำนวณจากหน่วยขนส่งเป็นเงิน 30,000 บาท บริษัทซีพอร์ตจำกัดต้องรับผิดต่อบริษัทฉัตรชัยจำกัด ในความเสียหายของเครื่องจักรเป็นเงิน 30,000 บาท ข้อ 9 สมัยที่ 70 บริษัทเหล็กไทยจำกัดเป็นผู้ว่าจ้างให้มีการขนส่งสินค้าแผ่นเหล็กรีดเย็น มีฐานะเป็นคู่สัญญารับขน จึงมีสิทธิฟ้องให้รับผิดตามสัญญารับขนได้ สัญญารับขนระหว่างบริษัทเรือไทยจำกัดและบริษัทเอกจำกัด ที่ให้ขนส่งแผ่นเหล็กรีดเย็นจากโรงงานที่จังหวัดนครสวรรค์ ไปยังท่าเรือแหลมฉบัง จังหวัดชลบุรี เป็นสัญญารับขนของทางบกแยกต่างหากจากสัญญารับขนของทางทะเล จึงต้องบังคับตามบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ว่าด้วยรับขน สัญญารับขนดังกล่าวมีบริษัทเอกจำกัดเป็นผู้ขนส่ง และเมื่อมอบหมายให้ผู้ขนส่งอื่น คือ บริษัทโทจำกัด และบริษัทตรีจำกัดเป็นผู้ขนส่งอีกทอดหนึ่ง ผู้ขนส่งทุกคนทุกทอด จึงต้องร่วมกันรับผิดต่อบริษัทเหล็กไทยจำกัด ในการสูญหายของแผ่นเหล็กรีดเย็นที่ได้รับมอบหมายให้ขนส่งเต็มจำนวนความเสียหายที่เกิดขึ้น ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 616 617 และ 618 เมื่อแผ่นเหล็กรีดเย็นสูญหายไป 5 ม้วน ราคาม้วนละ 20,000 บาท รวมเป็นเงิน 100,000 บาท บริษัทเหล็กไทยจำกัดจึงมีสิทธิเรียกร้องให้บริษัทเอกจำกัด บริษัทโทจำกัด และบริษัทตรีจำกัดร่วมกันรับผิดในเงินจำนวนดังกล่าว ส่วนสัญญาระหว่างบริษัทเหล็กไทยจำกัด กับบริษัทเรือไทยจำกัด เป็นสัญญารับขนของทางทะเล และอยู่ในบังคับของพรบการรับขนของทางทะเล พ.ศ. 2534 เมื่อเหตุแห่งการสูญหายของสินค้า 10 ม้วน เกิดขึ้นในระหว่างสินค้าอยู่ในความดูแลของบริษัทเรือไทยจำกัดผู้ขนส่ง ผู้ขนส่งจึงต้องรับผิดในการสูญหายของสินค้าดังกล่าว ตามมาตรา 39 และคงรับผิดจำนวนจำกัดตามมาตรา 58 กล่าวคือ จำกัดความรับผิด 10,000 บาทต่อ 1 หน่วยการขนส่ง หรือกิโลกรัมละ 30 บาท ต่อน้ำหนักสุทธิแห่งของนั้น แล้วแต่จำนวนเงินใดจะมากกว่ากัน แผ่นเหล็กรีดเย็นสูญหายไป 10 ม้วน หรือเท่ากับ 10 หน่วยการขนส่ง คิดตามหน่วยการขนส่งเป็นเงิน 100,000 บาท คำนวณจากน้ำหนักเป็นเงิน 150,000 บาท มากกว่าจำนวนเงินจำกัดความรับผิดที่คิดตามหน่วยการขนส่ง บริษัทเรือไทยจำกัดจึงต้องรับผิดเป็นจำนวน 150,000 บาท บริษัทเหล็กไทยจำกัดมีสิทธิเรียกร้องให้บริษัทเรือไทยจำกัด รับผิดในเงินจำนวนดังกล่าว